สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ เรามาพบกันเป็นประจำทุกวันนะคะ ทั้งทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family ช่อง สามสิบสาม เอช ดี และทักทายไปยังผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม สทรด้วยนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ดิฉันพาออกมาดูความเคลื่อนไหวสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งท่านผู้ชมที่ชมทีวีดิจิตอลอยู่ หรือว่ากำลังรอติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องของการแจกคูปอง แล้วก็แลกคูปองทีวีดิจิตอลอยู่เนี่ยนะคะ จะต้องติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิด แล้ววันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ จะพามาดูรายละเอียดกันนะคะ ดิฉันมาอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่าสำนักงานกสทช.นี่เป็นการแถลงข่าว การสาธิตให้บริการว่าถ้าประชาชนได้รับการส่งคูปองทีวีดิจิตอลไปทางไปรษณีย์ของท่าน ซึ่งล็อตแรก สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนจะไปถึงที่บ้านท่านใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนี้นะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ จากนั้นท่านที่เป็นเจ้าบ้านในบ้านหลังดังกล่าวก็จะต้องนำคูปองทีวีดิจิตอลนี้ไปแลกยังจุดให้บริการนะคะ ฟังรายละเอียดแล้วก็การแถลงข่าวในเบื้องต้นจากท่านเลขาธิการกสทช.กันก่อนเลยนะคะท่านถากรตันทสิทธิ์เป็นผู้ฉายภาพรวมในเรื่องนี้ไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
ซึ่งสัญญาณการครอบคลุมเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเรียนว่า เราเองเนี่ย ได้มีการ ทำแอปพลิเคชันต่างๆที่เปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับในการที่จะตรวจสอบสัญญาณทั้งหมดว่าสัญญาณในแต่ละจังหวัดเนี่ยในขณะนี้สามารถครอบคลุมได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแรกเนี่ยที่เราแจกออกไปเนี่ยนะครับก็เรียนบอกว่ายังไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีไม่กี่จังหวัดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเริ่มต้นณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการแจกออกไปนะครับหลักเกณฑ์ในครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือเราจะมีการแจกออกไปเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีบ้านและมีเจ้าบ้านอยู่ มีบ้านและมีเจ้าบ้านนะครับถ้าใครมีบ้านหลังที่สองไม่ได้ ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเป็นบ้านเช่าก็ยังไม่ได้ นะครับก็คือมีบ้านและมีเจ้าบ้านณขณะนี้ข้อมูลนะครับมีอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน ทั้งประเทศนะครับ อันที่สองนะครับก็คือมีบ้าน แต่ไม่มีเจ้าบ้าน มีบ้านแต่ไม่มีเจ้าบ้านนะครับมีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสาม ล้านครัวเรือน นะครับมีบ้านแต่ไม่มีเจ้าบ้านก็คือคนที่มีบ้านหลังที่สองเนี่ยนะครับ แต่ว่าบ้านหลังแรกมีบ้านแล้วหลังที่สองเนี่ยพอไปซื้อไว้เนี่ยไม่สามารถจะย้ายเข้าไปเป็นเจ้าบ้านได้ในส่วนที่สามเนี่ยนะครับก็คือมีบ้าน ไม่มีเจ้าบ้าน แต่มีคนอยู่อาศัย อีกประมาณ สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเรียนนะครับว่าก็คือในกลุ่ม ที่ตกสำรวจ ก็หนึ่งก็คือไม่ได้ลงทะเบียนไว้มาสร้างบ้านแล้วไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับไม่ได้ไปแจ้งทางสำนักงานเขต ส่วนที่สองก็คือประชาชนประชากรในชุมชนแออัดต่างๆที่ เป็นกลุ่มที่ตกสำรวจนะครับซึ่งข้อมูลในขณะนี้ผมเรียนนะครับว่ากลุ่มตกสำรวจเนี่ยน่าจะตกประมาณสัก สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด ล้านครัวเรือนผมก็เรียนบอกว่า ในในสามกลุ่มหลังเนี่ยนะครับมีบ้าน ไม่มีเจ้าบ้านมีบ้านไม่มีเจ้าบ้านแล้วก็มีคนอยู่อาศัยแล้วก็ตกสำรวจเนี่ยนะครับตกประมาณสิบเอ็ดกว่าล้านครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ผมเรียนนะครับว่าเป็นกลุ่มที่สำนักงานกสทชเองเนี่ยจะนำเสนอต่อที่ประชุมของบอร์ดกสทชและคสช เพื่อจะ ขอความเห็นชอบในการที่จะแจกออกไปในภายหลังหลังจากที่ครบ สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนที่ในกลุ่มแรกที่มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายก่อนก็คือมีบ้านและมีเจ้าบ้านให้ครบก่อนนะครับ ในวันที่สิบตุลาคมเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนบอกว่ากระบวนการในการแจกออกไปเนี่ยจะส่งมอบออกไปประมาณ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น กว่าฉบับนะครับใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ประชาชนในกลุ่มที่มีบ้านและมีเจ้าบ้านดังกล่าวเนี่ยนะครับรอรับคูปองดังกล่าวในวันในทยอยรับไปนะครับก็คือในวันที่สิบตุลาคมซึ่งบริษัทไปรษณีย์ไทยก็จะทยอยส่งออกไปทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะถึงมือพี่น้องประชาชนไม่น่าจะเกินวันที่สิบหกตุลาคมทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราได้กำหนดวันแรกในการที่จะให้ บริษัทที่เขาร่วมโครงการกับเราเนี่ยจะต้องจัดให้บริการณจุดแลกเปลี่ยนต่างๆเนี่ยณวันจันทร์ที่ยี่สิบตุลาคมเพราะฉะนั้นวันจันทร์ที่ยี่สิบตุลาคมคือวันแรกนะครับที่ประชาชนเองเนี่ยจะสามารถนำคูปองไปแลกณจุดแลกเปลี่ยน ที่ บริษัทที่เขาร่วมโครงการมาลงทะเบียนกับทางสำนักงานกสทชไว้นะครับผมเรียนนะครับว่าที่บริษัทมาลงทะเบียนกับเราไว้นะครับณวันนี้นะครับมี มีจำนวน ทั้งหมดประมาณสี่สิบสองบริษัท สี่สิบสองบริษัทนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าจะมีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาบริษัทเข้าร่วมโครงการมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากเท่านั้นเพราะว่าการแข่งขันก็เกิดขึ้นมากนะครับ แต่ท้ายที่สุดนี่นะครับผมเรียนนะครับว่า ในยี่สิบเอ็ดจังหวัดหลังเนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้ให้บริการด้านโครงข่ายเนี่ยนะครับ ไม่สามารถจะเข้าไปปรับปรุงหรือว่าติดตั้งสถานีฐานเพิ่มเติมให้ได้ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเราก็จะมีการแจกออกไปแต่จะแจกออกไปเป็น เป็นบางพื้นที่ในอำเภอนั้นๆแต่เราจะต้องมีการทำประชาสัมพันธ์ออกไป ในพื้นที่ที่สามพอดีทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เขียนมาเนี่ยนะครับ ในในพื้นที่ที่สามก็คือพื้นที่ที่ส่วนที่เหลือของจังหวัดอื่นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทางผมเองเนี่ยได้มีการ พูดคุยกับผู้ให้บริการด้านโครงข่ายแล้วนะครับผู้ให้บริการด้านโครงข่ายทั้งหมดเนี่ยก็ รับปากนะครับว่ามีสองโครงข่ายนะครับก็คือมีผู้ให้บริการด้านโครงข่ายของช่องห้า นะครับ ของกองทัพบกเองนะครับแล้วก็ผู้ให้บริการด้านโครงข่ายของไทย พี บี เอส นะครับ รับปากว่าจะสามารถ ติดตั้งสถานีฐานทั้งเก้าทั้งสามสิบเก้าสถานีนะครับให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศได้ภายในเดือนมีนาคม ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแจกคูปองในส่วนที่เหลืออีกประมาณ สิบแปดล้านกว่าใบเนี่ยนะครับซึ่งจะครอบคลุม สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนได้ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับถ้าประชาชนเองนะครับ ยังไม่ ยังไม่สามารถไปแลกกล่อง set-top box ที่จะเปลี่ยนสัญญาณได้นะครับท่านก็ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้นะครับเดี๋ยวอย่าคิดว่าแจกกล่องมาแล้วทีวีดูไม่ได้อีก ผมเรียนนะครับว่าในระบบอนาล็อกเนี่ยยังสามารถรับชมต่อไปได้อีกห้าปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระบบอนาล็อกเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะรับชมต่อได้ต่อไปได้อีกไม่เกินห้าปี นะครับเพราะฉะนั้น การออกอากาศคู่ขนานก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับก็ฝากเรียนประชาชนด้วยนะครับว่า ระยะเวลาหกเดือนไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นณวันแรกนะครับก็ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้แต่พอท่านเปลี่ยนไปดูในระบบของดิจิตอลแล้วนะครับ จะกลับมาในระบบอนาล็อกถ้ายังออกอากาศอยู่ก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใดนะครับอันไหนที่ดีกว่ากันดูรับชมก่อนว่าถ้าเป็นระบบของดิจิตอลดีกว่าก็ดูในระบบดิจิตอลต่อไปนะครับยังมีระยะเวลาในการที่ประชาชนจะทำใจตรงนี้ด้วยนะครับก็ฝากเรียน
ที่ไหนที่คนคล่องมาก
ทางสื่อมวลชน ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
นั่นก็คือกระบวนการดำเนินงานในภาพรวมที่ท่านเลขาธิการกสทช.ชี้แจงด้วยตัวเองเลยนะคะผู้ฟังในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรผู้ประกาศข่าวซึ่งมีส่วนสำคัญในการที่จะมาฟังข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำไปช่วยกันขยายผลเผยแพร่ไปสู่ประชาชนให้มีประสิทธิภาพแล้วก็แม่นยำตามข้อเท็จจริงนะคะจากกระบวนการทั้งหมดที่ท่านเลขาธิการกสทช.ได้แถลงเมื่อสักครู่นี้นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังในรายละเอียดขั้นตอนการแลกคูปองเป็น set-top box หรือว่านำไปเป็นส่วนลดทีวีดิจิตอลกันในช่วงหน้าค่ะ
พบกับความสนุกและน้องกูปรี
แบงค์ธนศักดิ์ครับ
รวมถึงลูกๆหลานๆที่มาพร้อมกันใน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงเป็นเรื่องราวของการแถลงข่าวแล้วก็การสาธิตการแลกคูปองทีวีดิจิทัลในจุดให้บริการของบริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับทางกสทช.วันนี้มีคนที่มารับฟังการแถลงข่าวมากมายซึ่งเป็นกลุ่มสื่อมวลชนเน้นเป็นอย่างยิ่งก็คือบรรดาผู้ประกาศข่าวแล้วก็พิธีกรนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปเผยแพร่อย่างถูกต้องเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนนะคะสำหรับโครงการนี้เป็นหนึ่งในสิบสี่โครงการแรกของสำนักงานกสทช.ค่ะที่ทางคสช.นั้นได้อนุมัติภายใต้วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะคืนความสุขให้ประชาชนที่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ในการเปลี่ยนผ่านระบบโทรทัศน์ของประเทศไทยจากระบบอนาล็อกเดิมไปสู่ระบบที่เป็นทีวีดิจิตอลนะคะซึ่งตอนนี้ในหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่อยู่ในการแจกคูปองล็อตแรก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนั้นเป็นจังหวัดที่มีสัญญาณครอบคลุมไปแล้วร้อยละ แปดสิบ ค่ะแล้วก็การแจกคูปองก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะคะไปฟังบางช่วงบางตอนในการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะดิฉันจะให้ไปฟังเฉพาะส่วนสำคัญที่จะทำให้ท่านเห็นว่ารูปลักษณ์ของคูปองทีวีดิจิทัลเป็นอย่างไรมีส่วนที่เป็นบาร์โค้ดที่พอท่านนำไปแลกไม่ว่าจะเป็นแลก set-top box หรือว่านำไปเป็นส่วนลดในการแลกซื้อ set-top box ที่มีราคาสูงเกินกว่า หกร้อยเก้าสิบ บาทตามมูลค่าของคูปองหรือนำไปเป็นส่วนลดแลกซื้อทีวีดิจิทัลก็ลดไปอีก หกร้อยเก้าสิบ บาทนั้นนะคะหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีการหรือระบบการป้องกันการทุจริตรั่วไหลอย่างไรนะคะไปฟังช่วงนี้กันค่ะ
รูปลักษณ์ของคูปองก็จะเป็น จะแบ่งออกเป็นสามท่อนเนี่ยนะครับหรือสามส่วนเนี่ยนะครับ ส่วนแรกเนี่ยนะครับ ผมเรียนนะครับว่าการส่งไปเนี่ยนะครับในส่วนแรกเนี่ยเราจะเขียนว่าเรียน ท่านเจ้าบ้านนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็คงก็คงส่งไปเหมือนกับ ในกรณีที่ส่ง บัตรเลือกตั้ง นะครับบัตรเลือกตั้งเนี่ยก็จะไม่มีการระบุชื่อ คนที่จะไปลง ทะเบียนคนจะไปเลือกตั้งนะครับอันนี้เราก็เขียนเรียนท่านเจ้าบ้านเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่หลังจากนั้นลักษณะของคูปองก็จะมี เลขรหัสประจำบ้าน เลขรหัสประจำบ้านเนี่ยเป็นเลขสิบเอ็ดหลักนะครับเราจะมีการพิมพ์ลงไปเพื่อป้องกันการทุจริต หลังจากนั้นก็จะมี ระยะเวลาของการใช้งานของคูปองนะครับก็จะกำหนดไว้หกเดือนนะครับผมก็เรียนนะครับว่า คูปองนี้นะครับ สามารถ ดำเนินการได้สามอย่างนะครับก็คือหนึ่งแลกกล่อง set-top box ที่มีราคาหกร้อยเก้าสิบบาทได้นะครับสอง เป็นส่วนลดของกล่อง set-top box ในกรณีที่กล่อง set-top box นั้นมีมูลค่ามากกว่าหกร้อยเก้าสิบบาท นะครับสามก็คือเป็นส่วนลดของทีวีดิจิตอลได้ถ้าประชาชนเองอมี มีกล่อง set-top box แล้วนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนทีวีใหม่ ไม่ยากไม่อยากไปแลกกล่อง set-top box ก็นำนี้ไปเป็นส่วนลดได้นะครับถ้าทีวีราคา หนึ่งหมื่น บาทก็คือเราต้องจ่ายเงินเพิ่ม เก้าพันสามร้อยสิบ บาทนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่แจกออกไปหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับวิธีการนำคูปองไปใช้งานเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ประชาชนเองเนี่ย จะต้อง นำคูปองฉบับนี้นะครับ ไป สอง นำ สำเนาทะเบียนบ้าน ของเจ้าบ้านที่จะไปแลกนะครับถือติดตัวไปด้วยนะครับ สามก็คือหลักฐานก็คือทะเบียนบ้านหน้าแรกที่แสดงความเป็นเจ้าบ้าน นะครับหน้าแรกที่แสดงว่าใครเป็นเจ้าบ้านตรงกันหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือนำไปสามส่วนในกรณีที่ ผมเรียนนะครับในกรณีที่เจ้าบ้าน ไม่สามารถเดินทางไปเองได้ ก็คือคนสูงอายุหรือว่าอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกับว่าติดธุระต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมอบฉันทะ ให้กับลูกบ้านหรือเพื่อนบ้านของเราไปรับแทนได้ซึ่งเราจะมีหนังสือมอบฉันทะ ปรากฏไว้ด้านหลังนะครับ เราจะมีการ บริษัทที่เขาร่วมโครงการนะครับจะมีการสแกนสแกนตัวบาร์โค้ดก่อนนะครับผมเรียนนะครับว่าไม่มีการปลอมแปลงได้นะครับคือเราได้มีการพิมพ์เพื่อป้องกันการปลอมแปลงไว้อยู่แล้ว พอมีการสแกนตัวบาร์โค้ดเข้าไปนะครับ สแกนครั้งแรกเนี่ยนะครับ ในตัวระบบเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าคูปองนี้ใช้งานหรือยัง นะครับมันจะขึ้นคำว่าคูปองนี้ใช้งานหรือยังเนื่องจากว่าบางทีประชาชนเนี่ยนำไปแลกณจุดแลกเปลี่ยนอื่นแล้วก็จะนำคูปองดังกล่าวบางทีไปถ่ายเอกสารสีขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวทางบริษัทก็จะไม่ทราบว่าเป็นคูปองจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็มีการใช้งานหรือยัง นะครับโครงการนี้ใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านนะครับเป็นโครงการแรกหนึ่งในสิบสี่โครงการที่ทางคสช.อนุมัติมาเป็นโครงการแรกที่ให้สำนักงานกสทช.ดำเนินการเนื่องจากว่ากระบวนการในการชี้แจงของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับอาอย่างที่ผมนำเรียนทุกอย่างเนี่ย สามารถตรวจสอบได้ทุกกระบวนการเราดำเนินการ ทุกอย่างเนี่ยมีขั้นมีตอนเพื่อที่จะให้ประชาชนอุ่นใจแล้วก็สบายใจได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำด้วยความ ตั้งใจจริงแล้วก็เกิดความ บริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อที่จะให้โครงการเปลี่ยนผ่านนี้นะครับในครั้งนี้ของประชาชนเนี่ย เปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบของดิจิทัลได้นะครับ
ท่านเลขาธิการกสทช.เน้นย้ำนะคะว่าโครงการที่มีมูลค่ามากขนาดนี้แล้วก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนมากขนาดนี้เนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้เกิดการทุจริตรั่วไหลหรือความไม่ชอบมาพากลทั้งกระบวนการอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่เคยได้ยินข่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีผู้นำชุมชนผู้นำในหมู่บ้านของท่านซึ่งก็อยู่ในจังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์จะได้รับแจกคูปองทีวีดิจิทัลและมีการมาเก็บบัตรประชาชนไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อย่าได้หลงเชื่อและขณะเดียวกันก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสนะคะว่าการแจกคูปองทีวีดิจิตอลนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างไรหรือไม่เพราะว่าเราเป็นประชาชนผู้บริโภคนะคะดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลเรื่องเหล่านี้แล้วก็สามารถโทรเข้ามาที่สายด่วนของกสทช.ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการนำเอาคูปองทีวีดิจิตอลที่ท่านได้รับนั้นไปแลกที่จุดให้บริการในจังหวัดของท่านแล้วเกิดปัญหาติดขัดอย่างไรเนี่ยนะคะก็ต้องแจ้งตรงหน้างานนั่นเลยหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน call center ของกสทช.ซึ่งดิฉันขึ้นให้หน้าจออยู่เป็นระยะระยะในวันนี้ด้วยนะคะ ไปฟังอีกช่วงหนึ่งค่ะซึ่งจะทำให้เห็นนะคะว่าขั้นตอนในการที่ผู้ให้บริการ สี่สิบสอง บริษัทที่เข้าร่วมโครงการกับกสทช.ในการรับไปแลก set top box เขามีวิธีการอย่างไรนะคะพอไปถึงที่โต๊ะหรือว่าจุดให้บริการในจังหวัดของท่านแล้ววิธีการสั้นขนาดไหนมีประสิทธิภาพขนาดไหนไปฟังในช่วงนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ อย่างนี้ครับ เรียนง่าย ๆ ว่าสมมุตินำคูปองเป็นประชาชนนะครับนำคูปองตัวนี้มาที่หน้าร้านเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นจากหน้าจอเนี่ยช่องแรกเราจะเห็นว่าเป็นเริ่มต้นด้วยที่เลขรหัสคูปองนะครับใช้แล้วใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ ใช้ได้ครั้งเดียว หน้าร้านจะตรวจสอบโดยการง่ายมากคือยิงบาร์โค้ดใส่เข้าไปนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่อง เลขบัตรประชาชนที่เป็นเจ้าบ้าน ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะวิ่งเข้าไปที่กรมการปกครองนะครับ อันนี้
เลขบัตรประจำตัวที่เป็นเจ้าบ้านจะอยู่จะเป็นตัว
สิบสามหลัก
ต้นฉบับที่เอามากับ
ถูก
เจ้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องนำตัวจริงมานะครับ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
โอเค
พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงนะครับ
คีย์เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ปุ๊บ หมายเลขสติกเกอร์ผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งบวกกับ serial number อุปกรณ์ที่แลกนะครับ นะครับ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยทำการตรวจสอบข้อมูล
ตรวจสอบข้อมูล
เราทำการติ๊กช่องที่บอกว่าได้ตรวจสอบเอกสารตัวจริงแล้ว ได้ตรวจสอบสำเนาเอกสารแล้วนะครับสองช่องยืนยันการใช้สิทธิ์ณวันไหนเวลาเท่าไหร่ นะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับน้องดูดีโผล่ขึ้นมาแปลว่าดำเนินการการใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว นั้นเนี่ยข้อมูลที่ถูกบันทึกไปคือประชาชนคนนี้มาแลกที่ไหนเมื่อไหร่ได้กล่องอะไรไป
และที่อยู่ในมือของดิฉันนะคะก็คือคูปองแลกทีวีดิจิตอลฉบับจำลองนะคะซึ่งผู้ที่มาร่วมในงานแถลงข่าวในวันนี้ก็จะได้เห็นกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะจุดที่สังเกตมีหลายจุดนะคะว่าท่านได้รับคูปองไปแล้วมีจุดไหนที่ให้เห็นว่าเป็นฉบับจริงฉบับปลอมแปลงกันบ้างนะคะอย่างเช่นบาร์โค้ดนะคะสำหรับร้านค้าติดสติ๊กเกอร์นะคะมีคำว่าคืนความสุขให้ประชาชนมีสีสัญลักษณ์ของทางกสทช.นะคะแล้วก็รหัสคูปองรหัสคูปองก็จะเป็นรหัสที่จะต้องไม่ซ้ำกันเลยนะคะแล้วเมื่อที่เมื่อเวลาเรานำเอาคูปองที่ได้รับแจกไปขึ้นหรือไปแลกหรือไปเป็นส่วนลดที่จุดให้บริการแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีการยิงบาร์โค้ดเพื่อแสดงสัญลักษณ์ค่ะว่ามีการใช้ไปแล้วหรือยังใช้ซ้ำหรือไม่นะคะถ้ามีคนนำเอาคูปองที่มีรหัสคูปองตรงกันกับที่อยู่ในมือท่านแล้วไปขึ้นแบบนี้ก็คือผิดปกติแล้วนะคะก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่ามีข้อมูลต่างๆขึ้นหน้าจอของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการดังนั้นเนี่ยรับรองว่าขั้นตอนที่มีการออกแบบไว้นะคะฟังดูแล้วก็น่าจะครอบคลุมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากสำหรับช่วงหน้าดิฉันจะพามาสาธิตด้วยตัวเองเลยนะคะว่าเมื่อเราได้คูปองแล้วแล้วก็ไปแลกทีวีดิจิตอลเป็นส่วนลดหรือว่าไปแลกเอา set top box ก็ตามนะคะมีขั้นตอนอย่างไรช่วงหน้าอย่าพลาดนะคะกลับมาติดตามกันค่ะ
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้ตะลุยชิมร้านเด็ดย่านพระรามสี่กับชาบูสไตล์ไต้หวัน ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนาน ปิดท้ายไปกับโลกวันเดอร์แลนด์ดินแดนอลิสทางช่องสาม Original และช่องสาม Family ช่อง สิบสาม ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะมาดูการสาธิตกันนะคะว่าถ้าเกิดท่านได้รับคูปองไปแลก Set Top Box เพื่อที่จะดูทีวีดิจิตอลเลยเนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาล่ะพอมาถึงบูธแบบนี้ประชาชนจะได้ได้อะไรบ้างแล้วก็คือจะต้องเริ่มต้นจากอะไรคะสมมุติว่าพี่หนิงเป็นประชาชนแล้วก็ได้คูปองมา
ค่ะ ค่ะ เป็นคูปองใบนี้
อ่าแล้วก็จะได้คูปองมาแบบนี้เราต้องเตรียม
ค่ะ
บัตรประชาชนตัวจริงหรือสำเนา ทะเบียนบ้าน
ใช่ค่ะ
หน้าแรกซึ่งมีชื่อเจ้าบ้านตรงกับบัตรประชาชนนะคะถ้าเป็นเจ้าบ้านมาเองจะง่ายมากๆอ่ะพอมาครบปุ๊บนี่ค่ะมาแลกค่ะอ่ะ
ค่ะ ถ้าในกรณีที่เป็นเจ้าบ้านเองนะคะก็คือว่าอย่างแรกค่ะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการตรวจสอบก่อนว่าเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าเอกสารครบถ้วนในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะทำการคีย์ข้อมูลค่ะลงไปที่ระบบเลยนะคะอย่างแรกจะเป็นเลขรหัสคูปองนั่นเองค่ะจะอยู่ที่บริเวณนี้นะคะสำหรับเลขรหัสคูปอง
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำการคีย์นะคะ อ่าคราวนี้เลขรหัสคูปองก็จะขึ้นไปแล้วนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านค่ะ
อ่าขึ้นมาแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นหมายเลขสติกเกอร์
อันเนี้ยถ้าถ้าเจ้าบ้านมาเองก็จบแค่ขั้นตอนนี้เลยแต่ถ้าเกิดมอบฉันทะก็ต้องมีเลขประชาชนของผู้รับมอบฉันทะด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเกิดว่า ใช่ค่ะเพิ่มขึ้นมาอีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นค่ะต่อไปก็จะเป็นหมายเลขสติกเกอร์นะคะตรงนี้ก็คือว่าต่อไปจะให้ทางผู้ที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยเลือกว่าจะ
ค่ะ เลือก
กล่องแบบไหน
จริงๆแล้วเนี่ยกล่องกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะคะ
ค่ะ
จะมีให้ให้ท่านเลือกแล้วแต่จะชอบใจเลยนะคะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แล้วก็คืออย่างเช่นราคาก็ต่างกันด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะว่าเอ่ออันนี้ยี่ห้อหนึ่ง
ต้อง ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยี่ห้อหนึ่งอันนี้ยี่ห้อหนึ่งแต่ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าทุกๆแบรนด์จะต้องมีสัญลักษณ์กสทช.ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าอันนี้คือผ่านมาตรฐานที่ถูกต้องแล้วก็อยู่ในการรับประกันอยู่ในโครงการนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แน่ๆอยู่ดีๆเนี่ยไปซื้อกล่องแล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะอ่ะต่อไป
ใช่ คราวนี้ยกตัวอย่างอ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างมาจะเป็นกล่องนี้นะคะคราวนี้เนี่ยในกล่องค่ะก็คือว่าจะมีหมายเลขสติกเกอร์หมายเลขสติกเกอร์นี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งถ้าเกิดว่าเข้าร่วมโครงการเราก็จะทำการรับประกันสองปีด้วย
สมมุติอ่ะเลือกอันนี้อ่ะสมมติเลือกอันนี้ ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหานะคะภายในสามสิบวันแรกหรือว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนเครื่องให้ทันทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วอยู่ในประกันสองปีใช่ไหมคะเราก็จะส่งศูนย์ซ่อม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าซ่อมเนี่ยทางกสทช.บอกว่าจะต้องมีเครื่องเปลี่ยนให้ให้ผู้บริโภคมีดูตลอดด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถ้าอยู่ในประกันนะคะค่ะ
ค่ะ คราวนี้นะคะหลังจากที่เลือกกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะทำการนะคะสแกนหมายเลขสติกเกอร์ลงไป
ค่ะ
แบบนี้นะคะคราวนี้ต่อไปค่ะก็จะเป็น serial number ของอุปกรณ์ค่ะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้จะตรวจสอบได้ยังไงจะเห็นได้ว่าที่บริเวณด้านหน้าจอเนี่ยจะขึ้นหมายเลขว่าถูกต้องหมดเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะติ๊กอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารตัวจริงนะคะรวมถึงสำเนาเอกสารของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วตามที่กสทชเนี่ยกำหนดเอาไว้ค่ะ ก็จะกดยืนยันการใช้สิทธิ์ เพียงแค่นี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าดำเนินการใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วหนึ่งนาทีเท่านั้น
ก็จะมีตัวน้องดูดี
ใช่ค่ะน้องดูดีจะขึ้นมาให้ให้รู้สึกว่าดูดีขึ้นมาเลย
ถ้าพอน้องดูดีขึ้นมาก็แปลว่าระบบสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยก็คือรับกล่องกลับบ้าน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ รับกล่องกลับบ้านซึ่งตัวในกล่องนี้นะคะ ตรงสติกเกอร์เมื่อกี้ค่ะ สติกเกอร์จะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่จะติดให้ที่บริเวณคูปอง และที่ทุกคนต้องย้ำมากๆ ก็คือต้นขั้วห้ามหายต้องเก็บเอาไว้เผื่อเวลาที่มีปัญหาอะไรก็สามารถเอาต้นขั้วเนี่ยมายื่นได้ตรงจุดที่จำหน่ายค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
ต้นขั้วนะคะคือจุดที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าทำหายเกิดเวลาที่มี
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ข้อขัดข้องอะไรเครื่องเสียกลับไปแล้วใช้การไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วก็อยู่ในประกันสองปีคือทุกๆทุกๆแบรนด์เนี่ยอยู่ในประกันสองปีเท่ากันหมด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
สามสิบวันเอากลับมาบอกเขาเขาต้องเปลี่ยนกล่องเขาต้องเปลี่ยนกล่องใหม่ให้เลยแต่ถ้าเกินสามสิบวันอยู่ในระยะเวลาสองปีนั้นนะคะแล้วมีปัญหาที่จะต้องส่งซ่อมพอเจ้าหน้าที่เขามาดูแล้วว่าอ๋ออันนี้มีอาการแบบนี้ต้องส่งซ่อมเขาต้องมีกล่องสำรองเปลี่ยนให้ท่านไปใช้ชั่วคราวก่อนที่จะรับกล่องกลับ
ค่ะ ถูกต้อง
โดย ทุกอย่างจะต้องมีต้นขั้ว
มี ใช่ค่ะ
อ
แล้วก็สืติกเกอร์อีกส่วนอย่างที่เมื่อกี้บอกไว้นะคะ
ม
ส่วนล่างเนี่ยจะติดที่บริเวณคูปอง ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะติดที่ด้านในตัวเครื่อง
ค่ะ
เพื่อเป็นการรับประกันอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลานานเลยถ้าคิวไม่ยาวนะคะ <laughs> แต่ว่าคือคูปองที่ท่านได้รับไปเนี่ยมีอายุถึงหกเดือนดังนั้น
ค่ะ
ค่อยๆไปสำรวจตลาดในบ้านในชุมชนหรือในจังหวัดท่านก่อนนะคะหนึ่งจุดที่ให้บริการสะดวกไหมไปดูแล้วเนี่ยมีหลายๆบูธอยู่กันเขามีโปรโมชั่นอย่างไรใครให้บริการยิ้มแย้มแจ่มใสอธิบายได้เข้าใจกว่ากันไอ้ท่านก็เป็นทางเลือกของท่านแล้วนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเน้นย้ำเลยนะคะทางกสทช.ก็เน้นบอกว่าถ้าท่านไม่เข้าใจกระบวนการติดตั้งถามจากที่บูธเลยเพราะเวลาที่ของอะไรใหม่ที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยพอกลับไปบ้านแล้วก็เอาเสียบเอาดูไม่ได้เลยต่างๆแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อกล่องไม่ดีกล่องใช้ไม่ได้บางทีอาจจะเป็นปัญหาที่กล่องส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่เราอาจจะไม่เข้าใจวิธีการติดตั้งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามไปให้ละเอียดเลยเขามีหน้าที่ให้เราถามเขามีหน้าที่ตอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เราก็ต้องถามให้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นสิทธิที่ผู้บริโภคจะต้องได้รับจากเรื่องของทีวีดิจิตอลนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของการแถลงข่าวและสาธิตกระบวนการแลกคูปองทีวีดิจิตอลไปเป็น set-top box หรือว่าไปเป็นส่วนลดราคาของ set-top box ที่มีราคาเกินหกร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็เป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลเครื่องใหม่เข้าบ้านนะคะก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนและกลไกสำคัญในการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของโทรทัศน์เมืองไทยนะคะซึ่งในช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านนี้ก็อาจจะต้องมีสิ่งที่ไม่คุ้นเคยมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดข้องอย่างไรก็แล้วแต่นะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปกันระหว่างผู้บริโภคแล้วก็หน่วยงานอย่างกสทช.นะคะเป็นไปทั้งระบบรวมทั้งผู้ประกอบการทั้งหมดด้วยนะคะ สำหรับล็อตแรกค่ะ คูปองทีวีดิจิตอลย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะถึงบ้านท่านใน สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดที่มีสัญญาณครอบคลุมกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว สิบ ตุลาคม แล้วก็นำไปแลกได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนล็อตที่สองก็จะแจกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ และกสทช.ยืนยันว่าจะครอบคลุมทั่วทั้งประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าราวๆเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะครอบคลุมทั้งหมดนั่นเองค่ะ และถ้ามีปัญหาเรื่องในเรื่องของการรับแจกคูปอง ในเรื่องของการแลกคูปองทีวีดิจิตอลอย่างไรก็ตามนะคะ มีสายด่วนของกสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ไว้เป็นที่พึ่งของผู้บริโภคหวังว่า Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งในวันนี้คงจะไขความกระจ่าง แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคทุกๆท่านเรื่องของทีวีดิจิตอลกันพอสมควรนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คูปองดิจิตอลทีวี